สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับ AV Japan Season 7 ค่ะ ทริปนี้ไปมาเมื่อตุลาคม 2561 นะคะ ก็ไปกับเพื่อนหลายคนเลยค่ะ ตามมาเที่ยวกันนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วจ้า อันนี้ Japan 7 เราบอกว่าตอนที่ถ่ายนี้นะคะ ก็คือทริป 6 นี่ยังตัดวิดีโอไม่เสร็จเลย นะ เราก็มา Japan Season 7 อีกแล้ว คราวนี้ไปโตเกียวเกียวโตนะคะ แต่ว่ารายละเอียดในนั้นก็ เดี๋ยว ค่อยๆตามไปกันละกันนะคะ วันนี้เราบินด้วยการบินไทยค่ะ แล้วก็เครื่องจะออกประมาณ 7 โมงเช้านะคะโอเคตอนนี้เช็คอินแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปตม.แล้วค่ะ แล้วก็จะเข้าไปดิวตี้ฟรีเนาะ ไป ไม่ได้มาสุวรรณภูมินานนะ คิดถึงจังเลย เข้ามาอยู่ข้างในแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ประมาณตี 4:30ไหม กำลังจะเดินไปที่เกต E4 นะคะ ก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรเปิดเท่าไหร่ก็จะน่าจะมืดนิดนึงนะ ใช่ไหม ก็ยังไม่ได้แต่งหน้า เพราะว่า เดี๋ยวไปแต่งตรงดิวตี้ฟรีไง น้ำหอมก็ฉีดตรงนั้นแหละ แล้วก็มาถึง King Power Duty Free นะคะ ก็ ยังไม่ทันไปไหนเลยจะซื้อของแล้ว แวะแต่งหน้าแต่งตากันที่นี่สำหรับท่านที่ยังไม่ได้แต่งหน้ามาจากบ้าน ใช่เหรอ ไป ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังช็อปกันอยู่ดิวตี้ฟรีค่ะ สนุกสนานมาก เมื่อกี้บอกว่าจะมาแต่งหน้าในดิวตี้ฟรีแต่ว่าไม่ได้แต่งละ เสียตังค์ก่อนออกเดินทางเป็นนิมิตหมายที่ดี ดิวตี้ฟรีของไทยโอท็อป น่าซื้อทั้งนั้นเลย อยู่รวมกันมันก็หอม ถ้าเราซื้อกลับบ้านไปอันเดียวมันก็จะหอมน้อยหน่อย เราควรจะซื้อยกแผงไปเลย ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในลาวของ King Power นะคะ มีน้ำส้มให้กินด้วยเหรอ มีข้าวต้มด้วย เดี๋ยวไปตักข้าวต้มมา
ทานอาหารใน King Power Lounge เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่เกตกันค่ะ วันนี้ออกเดินทางจากเกต E4
อันนี้ค่ะ TG 676 ค่ะ จะเดินทางไปสนามบินนาริตะเนาะ เครื่องบินลำนี้ชื่อกำมลาไสยค่ะ เครื่องบินแต่ละเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีชื่อของเขาเนาะ ก็ดูชื่อได้ที่ตรงด้านหน้าเนี่ยค่ะ เอวี่ชอบดูชื่อว่าลำไหนชื่ออะไรอะไรเงี้ย
ได้เวลา boarding ไปกันค่ะ
แจกผ้ารอ แต่ปรากฏว่าแต่งหน้าแล้วอะไรอย่างนี้ก็ซับๆแล้วกันค่ะ หอมดีหอมดี แปลว่าเขามาปลุกนั่นเองค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะถึงสนามบินนาริตะค่ะ เขามาเสิร์ฟข้าวกะเพราไก่ มีเสียงล่ำลือมาว่าข้าวกะเพราไก่ของการบินไทยเนี่ยอร่อยมากเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงต่อ ไม่ใช่เปิดแล้วหลุดลงไปตรงนี้ฉันเขานะ ยังไงก็เป็นยังไงเดี๋ยวชิมแล้วบอก อร่อยอย่างที่เขาบอกค่ะสมคำล่ำลือมากอ่ะ ข้าวกะเพราการบินไทย กล่องน้อยๆนะตอนแรกจะกล่องข้าวน้อยไหมแต่ว่าน่าจะอิ่มอยู่ ห่อหมก
ท่านผู้โดยสารคะการบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาตินาริตะ ที่นาริตะแล้วค่ะ
เดินทางมาถึงสนามบินแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินนาริตะค่ะเรากำลังจะลงไปขึ้นรถไฟเนาะที่เรามองกันไว้ก็คือวันนี้จะขึ้นรถไฟ เคเซไลน์นะคะ ไปที่อุเอโนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ดูก่อนว่าถ้ามันมีรถไปที่อาซากุสะเลยก็อาจจะไม่ต้องแวะก็ได้
วิธีซื้อตั๋วเข้าเมืองที่ประหยัดที่สุดคือประมาณ 1,000 เยนนะคะ ก็คือการนั่งเคเซไลน์ที่เคาน์เตอร์สีน้ำเงินนั่นแหละค่ะ รถไฟจะมีวิ่งตรงไปที่ย่านอาซากุสะเลย หรือบางเวลาเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนรถที่สถานีอาโอโตะนะคะ แล้วก็รถที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยเขาก็จะวิ่งตรงไปที่อาซากุสะเช่นเดียวกัน ส่วนเที่ยวของเอวิค่ะ ก็จะต้องเปลี่ยนรถไฟที่สถานีอาโอโตะนะคะ
อยู่ในรถไฟแล้ว
เมื่อถึงอาโอโตะเราต้องข้ามมาอีกชานชาลาหนึ่งเพื่อขึ้นรถไฟไปลงที่สถานีอาซากุสะค่ะ
ค่ะก็กำลังรอรถไฟที่จะไปอาซากุสะเนาะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอันนั้นฝั่งอันนั้นก็คือที่มาจากสนามบินอันนี้สถานีอาโอโตะแล้วเดี๋ยวก็รอฝั่งนี้ มาแล้วค่ะ ตอนนี้เอวี่มาถึงสถานีอาซากุสะค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะ จะต้องขึ้นที่ทางออก A2B เพราะว่ามันจะมีลิฟต์ถ้าเป็นทางออกอื่นจะไม่มีลิฟต์นะคะเดินตรงไปเรื่อยๆถ้าจำไม่ผิดจะอยู่สุดทางนู่นเลย
เอวิพักที่เกสต์เฮาส์ย่านอาซากุสะชื่อจิราคุ 3,000 นะคะ คือที่นี่สามารถให้เด็กอายุที่มากกว่า 12 ปีพักได้ และมีที่พักพอที่จะให้พวกเราทั้งหมด 7 คนพักด้วยกันที่ห้องเดียวกันค่ะ เก็บกระเป๋าเสร็จไปกันต่อไปหาอะไรกินกัน
ประมาณทุ่มครึ่งออกมาเดินตอนกลางคืนค่ะ นี่มากับเพื่อนด้วยแสดงตัวหน่อยสิ ทุ่มครึ่งนะแต่มืดมากอ่ะ อยู่แถวดองกี้อาซากุสะค่ะ
เรากินอาหารเซตร้านโยชิโนย่าตรงแถวดองกี้
โยชิโนย่านะคะก็กินมื้อเย็นมื้อแรกที่ญี่ปุ่นเลยทริปนี้นะ ก็เป็นข้าวหน้าเนื้อแล้วก็มีปลาแซลมอนย่างแล้วก็ซุปหอย
อิ่มแล้วไปเดินเล่นที่วัดต่อค่ะ
วัดอาซากุสะตอนกลางคืนค่ะก็ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนเนาะ แต่ว่าก็มีพอสมควรแหละมาถ่ายรูปกลางคืนก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบแล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ โคมไฟเนาะญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วมันน่ามาถ่ายรูปกลางคืนสวยดีจัง
เอวี่ชอบตู้น้ำมากค่ะ แต่ที่เท่าที่สังเกตมานะ ก็คือถ้าเป็นตู้น้ำในสถานที่ท่องเที่ยวอย่างวัดอาซากุสะ อย่างวัดเอ็นเซนโซจิเนี่ยนะ ก็จะราคาแพงกว่าซื้อในห้างในซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืนแรกก็จะประมาณนี้ค่ะ พรุ่งนี้จะไปเกียวโตโปรดติดตามนะคะ